ให้เราไปกดคลิกนะครับที่ตัวของ new worksheet นะคลิกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างตัวข้อมูลของ Course Taken ก็คือมีคอร์สการอบรมอ่ะทั้งหมดกี่คอร์สนะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราตอนฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะบอกจำนวนได้นะครับว่าพนักงานต่างๆ อบรมไปทั้งหมดกี่คอร์สเรียนแล้วนะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกเนาะที่ชื่อ worksheet นี้ว่าเป็น Course Taken นะครับ Course Taken โอเค ตรงนี้ก็ใช้ชื่อเดียวกันแล้วกันนะ ผมก็จะไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเนาะครับ โอเค ให้เราทำการนะครับ กดนะครับ ลากตัว course name อันนี้ครับ ไปใส่ที่ text ผมลากน้องไปปล่อยที่ text ก็จะมีชื่อคอร์สเรียนต่างๆนะครับ ใน Dataset ที่จัดเตรียมไว้จะรันเป็นตัว 001 02 03 ไปเรื่อยเนาะ แต่ว่าถ้าของจริงเราจะทำตัว Dashboard ถ้าเป็นข้อมูล LMS ก็จะมีชื่อคอร์สต่างๆ เช่น คอร์สเรียน Tableau คอร์สเรียน Power BI คอร์สเรียน Excel หรือว่าคอร์สเรียน ChatGPT หรือคอร์สเรียนต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ อันนี้ผมก็แทนเป็นตัวลำดับหรือว่าเลขของตัวคอร์ส ความจริงก็คือชื่อของคอร์สเรียนนั่นเองนะครับ ในที่นี้ครับให้เราทำการกดคลิกนะครับที่ตัวของข้อมูลคอร์สเรียนตรงนี้ course name นะครับ กดคลิกนะครับที่ลูกศรเนาะ แล้วก็ไปที่คำสั่งชื่อว่า measure ให้เรากดคลิกเลือกตรงนี้ครับที่เป็น count distinct ก็คือนับแบบไม่ซ้ำนะครับ นับแบบไม่ซ้ำเลือกที่ count distinct โอเค ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดนะครับ ปรากฏขึ้นมามีทั้งหมด 60 ข้อมูลในกันก็คือในไฟล์ที่เตรียมไว้นะครับ ที่เราใช้ในการเวิร์กช็อปกันเนี่ย ข้อมูลของคอร์สเรียนเนาะของระบบ LMS ก็คือของระบบ LMS นะครับ ก็คือ Learning Management System เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งหมด 60 คอร์สเรียนณปัจจุบันในที่นี้เนาะของ Data ชุดนี้ทำเช่นเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับขนาดนะครับ ไปกดคลิกนะครับที่ text แล้วก็ปรับตรงนี้เนาะสักประมาณลองไซส์24 ก่อนก็ได้ครับ แล้วทำตัวหนา แล้วก็ alignment ไว้ซ้ายสุด แล้วก็ apply อันนี้คือเป็นตัวของเลขเนาะ ผมก็พิมพ์ text เพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับว่าเป็น course taken ก็คือคอร์สที่ลงเรียนนะครับ อันนี้อาจจะปรับไซส์สัก 16 ละกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทำการไปที่ format เหมือนเดิมเนาะ ก็คือให้กดคลิกขวานะครับ ที่ตัวของ course name ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ format นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดคลิกนะครับ ที่ตัวถังสีก็คือตัว shading นะครับ แล้วก็ไปทำการกดคลิกที่ worksheet ผมจะปรับเนาะเป็น more color นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวของรหัสสีละกัน เอาเป็น FF 993 ก็คือเป็นสีส้มละกัน แล้วก็โอเค อันนี้เป็น background หลังเนาะ พอเราได้สีเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ที่เราต้องการแล้วก็เดี๋ยวจะต้องปรับตัวอักษรคือไปที่ตัวอักษร A ก็คือ font นะครับ แล้วก็ตัว worksheet ในนี้ปรับเป็นสีขาวนะครับ ก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ พอได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ผมกดคลิกขวาที่ชื่อ title แล้วก็เป็น hide title คือซ่อนไว้ เพราะเราจะเอาเฉพาะค่านี้ปรากฏ ก็คือ Course Taken ในนี้ก็คือ 60 คอร์สเรียนด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้เนาะที่เราต้องการจะรู้ตัวจำนวนของคอร์สเรียนนะครับ